เป็นภาพที่สวยงามมากท่านผู้ชม ดูสิ รถไฟฟ้าวิ่งสวนกัน ก็คือหาชมยากมากท่านผู้ชม อันนี้พอดีบังเอิญมาเจอพอดีก็เลยถ่ายบรรยากาศรถไฟฟ้าเนาะ เนี่ย วิ่งผ่านกันอย่างสวยงามมากท่านผู้ชม สวยงามมากจริงๆท่านผู้ชม อันนี้เป็นบรรยากาศกรุงเทพยามค่ำคืนนะท่านผู้ชม สวยนะ สวยนะท่านผู้ชม สวยเนาะ เนี่ย ใครรู้บ้างเอ่ยว่าอยู่ที่ไหน <laughs> ใครรู้บ้างเอ่ย เห็นตรงนี้ก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าเป็นที่ไหน อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั่นเองท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นกันเลยเนาะท่านผู้ชม ประเด็นของเราวันนี้ก็คือ ต่างชาติบอกว่าเมืองไทยเหมือนเมืองสวรรค์ มันจริงหรือเปล่าท่านผู้ชม ทำไมต่างชาติเขาช่างยกยอเมืองไทยจังเลยว่า เมืองไทยเป็นเมืองสวรรค์ คือนักท่องเที่ยวบางท่านที่มาจากต่างประเทศเนาะ ประเทศที่พัฒนาแล้วที่เจริญแล้วเนาะ เขาก็จะบอกว่า ทำไมเมืองไทยเป็นประเทศด้อยพัฒนาหรือกำลังพัฒนา แต่ทำไมมีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ไม่เคยคิดนะว่าเมืองไทยจะมีรถไฟฟ้าท่านผู้ชม มิหนำซ้ำยังมีรถไฟใต้ดินอีก มิหนำซ้ำอีกท่านผู้ชม เมืองไทยกำลังจะมีรถไฟความเร็วสูง ซึ่งบางประเทศ นักท่องเที่ยวต่างประเทศบางท่าน เขายังบอกว่า ประเทศเขายังไม่พัฒนาขนาดนี้เลย แต่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่กรุงเทพทำไมพัฒนาแบบก้าวกระโดดแบบว่า แม้แต่เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาหรือแบบยังไม่ได้เป็นประเทศร่ำรวยเนาะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่าง อยากกินอะไรก็ได้กินท่านผู้ชม แม้แต่เวลาค่ำคืน เวลาดึกๆค่ำคืนคุณอยากกินอะไร มีขายทุกอย่าง อยากกินอะไรมีหมด อย่างต่างชาติมาที่เมืองไทย อาหารการกินทุกอย่าง ตอนแรกเขาก็ตกใจนะ เขากลัวบอกว่ามาที่เมืองไทย มาเอเชียเนี่ย มันจะมีแฮมเบอร์เกอร์ขายไหมเนาะ มีซอสเซจขายไหม มีอะไรขายไหม อะไรประมาณนี้ อาหารแบบของประเทศเขาจะมีไหม แล้วเขาจะกินข้าวได้ไหม อะไรประมาณนี้ เขาก็คิดไปต่างๆนานานะท่านผู้ชม ที่ไหนได้มาถึง โอ้โห มันอาหารอินเตอร์เนชั่นแนลชัดๆ มีทุกอย่างที่คุณอยากจะกิน คุณตื่นมากี่โมงกี่ยามมีตลอดเวลา เพราะว่าประเทศเขาบางประเทศน่ะ ถ้าค่ำๆมานี่เขาก็ปิดร้านกันหมดแล้ว ทุ่ม 2 ทุ่มก็ปิดร้าน ปิดร้านนอนกันหมดแล้ว แต่เมืองไทยนี่เป็น Amazing มาก แม้แต่ร้านขายของชำ ร้านขายของชำ จะเรียกถูกไหมนะ ขายของชำ <laughs> เซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> แม้แต่เซเว่นอีเลฟเว่นเปิดตลอดคืนท่านผู้ชม ฝรั่งมานี่ตกใจมาก เปิดตลอดคืนเซเว่นอีเลฟเว่น มีหนำซ้ำ เปิดทั้งคืน แล้วต่างจังหวัดบางจังหวัดที่แบบว่าไม่ใช่เมืองท่องเที่ยว เซเว่นก็เปิดทั้งคืน มันเป็นไปได้ไงท่านผู้ชม เขาก็งงว่า เอ้า ทำไมบางทีจังหวัดเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณเนี้ย เซเว่นก็เปิดทั้งคืนเลยเหรอ มันจะมีคนมาซื้อเหรออะไรประมาณเนี้ย ก็คือแค่ว่าอาจจะเป็นคอนเซ็ปต์ของเขาที่ว่าต้องเปิดให้เหมือนกันทุกสาขา นั่นก็คือเปิดตลอดคืนในประมาณนี้ท่านผู้ชม เขาก็สงสัยกัน ก็เลยว่า ถ้าคุณอยากกินอะไรนะ เซเว่นมีให้คุณทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินต่างๆ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาเซเว่นนะ แต่ว่าอันนี้คือต่างชาติเขาพูดมา แล้วก็ได้ข้อมูลมาก็คือพูดตามที่ต่างชาติบอกเนาะ ต่างชาติบอกว่าอยากกินครัวซอง อยากกินอะไรอะ อาหารฝรั่งนั่นแหละ นมขนมนมเนยนั่นแหละ มีทุกอย่างแล้ว แล้วเมืองไทยทำอร่อยมากท่านผู้ชม อันนี้ฝรั่งพูดเองนะ <laughs> ไม่ใช่ตาต้าพูดเองนะ ฝรั่งพูดเองว่ามีทุกอย่าง ตอนแรกเข้ามาเขาก็กลัวเขากินอาหารไทยไม่ได้ มันจะมีอาหารต่างชาติขายหรือเปล่าเนาะอะไรประมาณนี้ เขาก็ตกใจเนาะ กลัวกินไม่ได้ ที่ไหนได้ มีทุกอย่าง มีหนำซ้ำอาหารในเซเว่นน่ะ ถ้าเป็นต่างประเทศที่เขาเคยอยู่มา อาหารที่เขาซื้อมาก็คือซื้อแล้วก็คือต้อง จะเป็นอาหารที่ไม่ได้อุ่นว่างั้นเถอะ ก็คือทำสำเร็จแล้วก็คือซื้อไปกินเลยอะไรประมาณนี้ แต่ที่นี่ Amazing มาก คุณสามารถอุ่นได้ แล้วไม่ใช่ว่า คือต่างชาติบางท่านเข้ามาซื้อสินค้ามาซื้ออาหารในเซเว่นเนาะ เขาก็ไม่รู้ว่าต้องอุ่นได้เนาะ แต่ก็คือด้วยความที่ว่าการบริการของเมืองไทยเนาะ เมืองไทยนี่เป็นเมืองที่แบบว่าช่วยเหลือลูกค้าเนาะ เขาถามเขาว่าจะอุ่นไหม พอลูกค้าบอกว่า ถ้าอุ่นเสียตังค์ไหม ไม่เสียอะไรประมาณนี้ ก็อุ่นแล้วกันเลย เขาเลยบอกว่า ไม่น่าเชื่อว่าได้กินอาหารที่แบบร้อนๆ แบบว่าเหมือนทำสดๆใหม่ๆอะไรประมาณนี้ แล้วเดินไปทางไหนก็มีแต่อาหารการกินท่านผู้ชม ก็คือไม่อดไม่อยาก ฝรั่งบางท่านเข้ามาอยู่เมืองไทยยังคิดว่า จะมาเกษียณที่เมืองไทยเลยท่านผู้ชม เพราะว่ามันสะดวกสบาย มันรถไฟฟ้าก็ครอบคลุมทั่วทั้งเมืองเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า รถเมล์ รถตุ๊กตุ๊ก รถมอเตอร์ไซค์ รถแท็กซี่ รถ โอ้โห สารพัดอย่างมีทั้งคืน อยากกินอะไรก็สั่งได้ทั้งคืน ซึ่งเป็นอะไรที่ Amazing มาก เป็นกรุงเทพนี่เป็นเมืองที่ไม่รู้จักหลับใหลเนาะ แล้วชาวต่างชาตินะ เชื่อไหมท่านผู้ชม ปีเนี้ย ปีที่ผ่านมาน่ะ ปีที่แล้วเนาะท่านผู้ชม มีต่างชาติเข้ามา 33 ล้านคนท่านผู้ชม เข้ามากรุงเทพนะ เป็นอันดับ 1 ของโลกเลยท่านผู้ชม ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นไปได้เนาะ ก็คือสรุปก็คือเหมือนคล้ายๆว่า ต่างชาติอะที่เข้ามาเมืองไทยเขาบอกว่าอาหารก็ถูก อาหารอร่อย ทำอาหารนี่ทำยังไงถึงอร่อยขนาดนี้เลยวันนี้ <laughs> ก็คือเขายกให้ว่าเมืองไทยนี่คือเป็นเมืองสวรรค์ดีๆนี่เอง พอมาอยู่เมืองไทยแล้ว ไม่อยากกลับ ไม่อยากกลับบ้านตัวเอง <laughs> ติดใจไงท่านผู้ชม อาหารก็ถูก แถมอร่อย แถมอะไรเงี้ย ที่ท่องที่เที่ยวก็เยอะ มาอยู่เป็นเดือนยังเที่ยวไม่หมดเลย ที่เที่ยวเยอะมากอะไรแบบนี้ ฝรั่งเขาก็ตกใจว่าไม่น่าเชื่อว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเนาะ แต่ทำไมมันมีอะไรที่หรูหราแบบห้างสรรพสินค้า อย่างไอคอนสยามเนี่ย โอ้ ใหญ่โตมโหฬารเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดแบบนี้ไหม <laughs> ตาต้าพาเที่ยวก็ว่าน่าจะใช่นะ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากท่านผู้ชม ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตาต้าพาเที่ยวด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ